คุณวราพรถามว่าเวลาที่นำมือมาอังที่หน้าผาก ท้ายทอย ข้างบนรู้สึกโล่งไม่มีอะไรเลยค่ะ แต่ตอนมาอังที่หน้าอกและใบหูรู้สึกไม่โล่งเท่าไหร่ ต้องแก้ไขยังไงคะ
ไม่ใช่ต้องแก้ไขนะแต่สังเกตไปเรื่อยๆถึงความต่างว่ามันเบาลงไหมแต่ละครั้งคือสังเกตตามจริงการสังเกตตามจริงมันจะทำให้เกิดสติ ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วสติที่ดีขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละจะทำให้หัวหูโล่งมากขึ้นเรื่อยๆเองนะครับแต่ถ้ามาพะวงว่าเอ้ยทำไมจุดนั้นจุดนี้มันไม่โล่งเท่ากลัวจะผิดกลัวจะทำไม่ถูกตรงไหนหรือเปล่าเนี่ยอย่างนี้แหละที่สติมันจะไม่เกิดสติแปลว่าความสามารถในการระลึกรู้ตามจริงในสิ่งที่กำลังปรากฏนะฮะมันไม่ใช่สติเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่มันเกิดขึ้น ด้วยความอยากไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้น ด้วย การ ทำใจเข้าไปรับรู้สิ่งที่มันยังไม่มีอยู่นะมันต้องมีการรับรู้สิ่งที่มีอยู่แล้วเท่านั้นถึงจะเรียกว่าเป็นสติ